ใบไม้เปลี่ยนสีนะ หลังจากกลับไปเมืองไทยเดือนหนึ่ง ใบไม้เปลี่ยนสียังร่วงไม่หมด สวยค่ะ สวยมากเลย แล้วทรงพุ่มมันสวยด้วยนะต้นนี้ อากาศกำลังดี เย็นสบายสบาย อยากกินอาหารที่มีเครื่องเคียงจานเล็กจานน้อยว่างั้น
ก็เลยแวะร้านหมูย่างเกาหลี ย่างด้วยเตาถ่านนะคะ
อันนี้เป็นร้านสไตล์เกาหลี ก็คือเกาหลีนั่นแหละ ให้ดูราคาไปก่อนนะ วันนี้จะกินอาหารเกาหลีร้านนี้นะคะ เลือกที่นั่งได้แล้ว อันนี้เขาก็ให้เมนูมานะ ให้เมนูมาให้เลือก จะเป็นจานเดียวหรือว่าจะบาร์บีคิว ก็คืออันนี้คือเตาย่างเนาะ เตาย่าง เปิดเตาย่างมา อ้าวเขาใช้ถ่าน
เขามาจุดไฟให้
แล้วก็ดูในเมนูแล้วก็สแกนตรงนี้ สแกน คิว อาร์ code เพื่อสั่ง มาแล้วเครื่องเคียง เครื่องเคียงเยอะมาก
Thank you
เครื่องเคียงเยอะมาก
ที่มาเพราะสิ่งนี้แหละ
โอ้ นึกว่าสั่งเยอะไม่นะ ของแถมเยอะ
Kimchi stew?
กิมจิซุป ว้าว กิมจิซุป แกงส้มเหรอเนี่ย อุ้ย กลิ่นหอม
แกงส้มปลาแมคเคอเรล
แกงส้มปลากระป๋องว่างั้น เอามามามากินด้วยกัน ถ้าได้ลงมือย่างแล้ว ถ้ากินไม่ทันมันจะย่าง มันจะเร็วมากเลยนะ หอมมาเชียว กลิ่นหอมมาเชียว
ใครสั่งก็กินเด้อ
เอา จะรอดไหมนี่ ยังมีหมู หมูหมักอีกนะ
ข้าวด้วยนะ
ย่างไปกินหมูย่างเกาหลี เขาเรียกว่าหมูย่างเกาหลี
ย่างเกาหลี ร้านเกาหลี
อากาศมันเย็นๆมันก็กินได้เนาะ บ้านเราก็กินกันนะ เด็กๆก็ชอบหมูย่าง กินแล้ว กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ มามามากินพร้อมๆกัน กินกันได้ยังไงเนี่ย เกลี้ยงขนาดนี้ กินเรียบ
จานชาม
กินเรียบ กินเรียบ อร่อย อร่อย ใช้ได้เลย กินเรียบเหลือแต่จาน